ดูใช้อารมณ์ด้วย
อืม ทำไมอะทำอะไรกัน
ซีนอารมณ์มันจะนาน
อารมณ์อะไร
มีการสอนธรรมะกัน
ใครอ่ะ ไม่อยากเลยไปเอาขนมมาแล้วนะ
ลูกมีน้อยแล้วไงไม่กอดกัน
จบแล้วเหรอเหมือนจะจบ เออเหมือนเก็บ จะจบแล้ว
อ้าวถอยหลังไป เจ๊ถอยไป
จะเบา
หนึ่งสองครับ มา เอาหนูหลบ เจ๊มาหนูเดินเข้า วิ่งมาเลย บัว
บัว นางเป็นอะไร
นางตายแล้ว
เจ้าฆ่านาง
ต่อยเลย
ปล่อยไงอ่ะ
ฮะ
อ๋อปล่อยด้วยอะไร
เฮ้ย
เซถอยอย่างนี้เหรอ
น้องยามเกรง
ไม่ถนัดเลย
ขอโทษค่ะ
อุ้มเลยอุ้มเลย
มา
4 3 2
จะหล่นจะหล่น
4 3 2
มันจะหล่น ว่าแต่เก่งเรื่อง ยามต้องโดน เลือดหยดเลือดหยด ตลกดิตลกที่ ไอ้แก้มันพลาดนะ อุ้มไหนก็แม่เดี๋ยวยัง
ป้าในหลังอะ
เออกล้องเหมือนอย่างนี้ว่ะ เหมือนช่างแต่งหน้าอย่างนี้นะ เลิกทำเสื้อผ้าดีกว่ามั้ง ไปทำเป็นช่างแต่งหน้าศพ
อ้าวแผนกเก็บขยะ
ได้เงินดีด้วย
4 3 2
บัวจะเป็นอะไร นางตายแล้ว เจ้าข้านาง
มิดเป็นยังไง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มาเว้ย เอ๊ะ
วินนั่งลง
4 3 2
จะเป็นอะไร นางตายแล้ว เจ้าข้านาง
ไม่ตามเหรอ
ตามเนี่ย
ต้องตาม
บัวจะเป็นอะไร
โอ้ยบัง
ไวเลสไวเลส
ไปแล้ว ยังไม่หนักเลย 3 2 วิ่งเป็นกิโลเลย
3 2
บัวจะเป็นอะไร นางตายแล้ว เจ้าฆ่านาง เฮ้ย
ลีลาการอุ้มของแต่ละคน
3 2
เฮ้ยตูดออกเฮ้ย บอกว่าอย่านุ่งมากางเกงในอ่ะ
นุ่งมาพี่เสร็จถุงยางอย่างเดียว วางพร้อม 4 3
อีกรอบ
วางปุ๊บเนี่ยวาง วางมาแก้เข้า กินแล้ว
อ๋อครับ
โรงเรียนมันจะไป
<laughs>